Yo what's up man เพื่อนมาเด้
ฮัลโหล เดี๋ยวนะ ปองศักดิ์นี่ นี่นายจริงๆเหรอเพื่อน
ก็ใช่ไง แหมไอ้อ้วนเอ้ย
ว่าแต่มีอะไรที่โทรมาหาฉันเนี่ยฮะ
ฟังให้ดีนะเพื่อน คือฉันจะให้นายไปเอาของที่บ้านร้างแห่งหนึ่งนะซึ่งบ้านหลังนั้นมันมีผีด้วย
หรอ แล้วไงอ่ะ แล้วจะให้ฉันเท่าไหร่นะ
ไอ้อ้วนเอ้ย แกขัดสนเงินหรือไง เอางี้ถ้านายไปอ่ะเดี๋ยวฉันให้เงินละกัน บายแค่นี้แหละไอ้อ้วน
เฮ้ย อะไรของไอ้ปองศักดิ์มันน่า แล้วจะให้ฉันมาหาเงินทำเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วมันบอกว่ามีผี อะไรของมันเนี่ย <coughs> เฮ้ย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย ต้องออกไปหาเงินอีก จริงๆเลยนี่ แล้วผีอะไรของมันเนี่ย เฮ้ย ได้เงินสามถุงละ ไปไป เอ่อ เหลืออีกตัวหนึ่ง โอเค บ้านก็บ้านร้างมาหลังเดิมนะ มันบอกว่าหลังใหม่ หลังใหม่บ้าอะไร หลังเดิม แล้วนี่มันรูปอะไรเนี่ย อืม แปลกจริงๆเลย เอ่อ โอเค มันกำลังไปข้างบน เยี่ยม เอ๊ะ ไปข้างบนแล้วทำไม อืม รูปตรงนี้ก็มี อะไรนี่ บ้านหลังนี้ผีมันเยอะหรือเปล่านี่ อ่า ช่างเถอะ ขอแค่ได้เงินออกไปก็พอแล้ว เจ้านั่นคงไม่เบี้ยวฉันหรอกมั้ง เอาล่ะ ไหนดูสิ ฮะ ทำไมมันดูช้าๆลง หรือว่ามันจะเป็นผีที่เจ้านั่นบอก แถมมุมมองก็เปลี่ยนไปจากเดิมด้วย ครั้งที่แล้วก็เป็นหมา ครั้งอีกที่แล้วก็เป็นกระสือ รอบนี้มันจะให้ฉันมาเจออะไรวะเนี่ย เอ่อ เอ่อ เนี่ย ชั้นใต้ดินก็มีรูป บ้าแล้ว มันบ้าหลังนี้ เออ เก็บอายก่อน โอเค นี่ฉันได้อายมาเยอะพอแล้วนี่ อืม เอ๊ะ ตรงนี้ก็มี เอ่อ ฮะ ตรงนี้ก็มีรูป บ้านหลังนี้อะไรของมันวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฮะ มาอยู่ข้างล่างแต่เมื่อไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวฉันขอไปดูแล้วกัน ไหนผีที่มันบอกมาเนี่ย ไหนอยากดูหน้ามันจริงๆเลย ไหนดูซิ เอ้า ไปไหนวะ เฮ้ย เมื่อกี้อยู่แถวนี้ ฮะ อ๋อ what the hell what the โอ้อะไรวะเนี่ย
Fast as fuck, boy. Boy.
เฮ้ย
Come get some.
ผีเหรอ ไม่ใช่กระสือไม่ใช่หมา อะไรวะขอดูอีกโอ้ what the
Fast as fuck, boy.
โอ้
Fast as fuck, boy.
my god
Come get some.
โอ้ย
Fast as fuck, boy.
หัวกะโหลก
Still fast as fuck.
ผีอะไรวะเนี่ย
Come get some.
เออขอ
ใจตัวเอง
ดูทางนี้โอ้ย ผีนี่เหลี่ยมด้วย
Fast as fuck, boy.
อื อ
Still fast as fuck, boy.
ไอเหลี่ยมนี่
Come get some.
หัวมันไม่เหลี่ยมแต่หัวมันล้าน เฮ้ยโอเคตามตรงนี้ก่อนเออโอเคโอเคต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ไหนดูสิ โอ้โหมันตามมาติดๆเลย stamina ฉันก็หมดแล้วด้วยสิ ผีเหลี่ยมนี่มัน โอ้ย มันคงไม่ขึ้นมาหรอกมั้ง เฮ้ย อะไรนั้น มันมาเหรอฮะ มาเร็วจังเลย เอาเป็นว่ารีบแล้วกันไปแล้วเฮ้ยโอเครอดรอดรอด โอเค เก็บมา โอเค ได้ตัวเลข เอ่อ โอเคไอมาละ ไหนดูสิ ผีตัวนี้มันเร็วแฮะ มันเร็วกว่ากระสืออีกอะ เออมา เปิดเปิดโอเคได้เงินโอเคได้ไอละไอที่ฉันเยอะจริงๆเลย เปิดโอเค ได้รหัสละกุญแจเยี่ยมฮะ เร็วจัง ไปไปโผล่ผีตัวนี้มันเร็วกว่าไอ้กระสือกับหมาอีกเนี่ย เฮ้ยอะอะ อยู่ๆก็ไปอยู่ข้างล่างซะแล้ว อะไรของมันวะ โอเคเปิด โอเคได้เงินละ โอเค ไหน อีกหน่อยก็จะขึ้นมาไล่ๆของมันนี่ ผีมันไปไปโผล่ๆจริงๆเลย อ่าโอเค มันน่ากำลังจะขึ้นมา ไปทางนี้แล้วกัน หวังว่าไม่โดนมันเหลี่ยมนะ โอเคมันไปละ เยี่ยมวิ่งเลยเรา สับตีนแตกจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวนะ